ปัจจุบันนี้ก็มีความสุขนะก่อนหน้านี้พี่ตั้งแต่ ก็มีความทุกข์ใจในเรื่องของคุณแม่เนาะเราก็ไม่เคยถูกกันเลย แล้วแม่พี่ก็ไม่ค่อยจะเข้าวัดอะไรประมาณนั้น แต่พอหลังๆได้เข้าบ้านพระนิพพานนะคะ ก็ทุกวันศุกร์วันเสาร์ แล้วก็เปิดเสียงพี่วันนี่ก็เสียงแจ้วใส ก็ไพเราะอันนั้นนะคะแม่พี่ก็เลยสงสัยตอนแรกๆก็หลับตาเหลือกตา สั้งบอกง่ายๆซะ ก็ไม่เป็นไร พอฟังไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้แม่พี่ก็ยังเปิด YouTube หันจากไม่ฟังธรรมนะคะสวดมนต์แกยังไม่อยากสวดเลย นะคะแต่พอฟังไปด้านหน้าได้นานๆหลายๆครั้งแม่พี่ก็ใจเอ็นเอียงไปทางใส่บาตรบ้าง นั่งสมาธิบ้าง ทุกวันนี้แม่พี่นั่งสมาธิเก่งกว่าพี่นะคะน้องจี้ แต่ที่ว่าแม่ไม่ค่อยจะเข้าวัดเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น ก่อนหน้านี้ก็คือ ก็หมกมุ่นนะคะมีแต่เรื่องทำมาหากินไม่มีอะไรปัจจัยมันนี่นี่สำคัญที่สุดเลย เนาะเกิดมาด้วยความทุกข์ยากแต่ละคนแต่ละครอบครัวกว่าจะได้มาตรงจุดนั้นนะคะ ทีนี้ พอได้ปาฏิหาริย์ก็เลยอธิษฐานจิตว่าอ๋อยังไงก็ชาตินี้ก็เลยก้มกราบแม่ เกิดชาติหน้าชาติไหนก็ไม่รู้ผิดหรือเปล่า แม่ เกิดชาติหน้าชาติไหนลูกจะไม่ขอเป็นลูกของแม่แล้วนะ เราเห็นน้ำตาแม่ของเรานี่แม่เราน้ำตาคลอ พี่เห็นแล้วพี่ก็ขนลุกพี่ก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะคะน้องตี้ ก็เลยกลัวแม่น้อยใจก็เลยบอกแม่จริงๆแล้วน่ะ เราเกิดมาชาตินี้นะเราไม่เคยเข้าใจกันเลย แต่ก็ ก้มกราบเท้าแม่นะคะแล้วก็ลูบเท้าแล้วก็บอกกับแม่ว่า ชาตินี้น่ะขอเป็นชาติสุดท้ายนะแม่ เพราะว่าลูกก็เหนื่อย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 มาก แม่พี่ก็ร้องไห้พี่ก็ร้องไห้ ไม่ด้วยความที่ไม่อยากให้แม่น้อยใจว่าในชีวิตที่เกิดมาจนป่านนี้เนาะไม่เคยเข้าใจกันเลย มีแต่กระแนะกระแหนกัน พอสุดท้ายปัจจุบันนี้ เมื่อวัน ปัจจุบันนี้แม่พี่ก็หัดนั่งสมาธิ แกไม่สวดมนต์หรอกแกนั่งสมาธิเก่ง แต่พี่จะสวดมนต์มากกว่านั่งสมาธิ แต่ก็นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เรื่องแรกต้องขอโทษนะคะมัน ไม่รู้จะดีใจหรือว่าอย่างไร ปัจจุบันนี้ก็คือเคลียร์ปัญหาทางใจนะคะ ปัญหาทางใจที่เกิดมาในชีวิตนี้เราไม่เคยเข้าใจแม่ของเราเลย แล้วก็แม่ของพี่ก็ปัจจุบันนี้ก็เข้าใจนะคะ ก็อโหสิให้ซึ่งกันและกัน ก็เลยบอกว่าเกิดชาติไหนๆเราก็อย่าเอาความแค้นมาใส่กัน ถ้าเป็นไปได้เราไม่ต้องมาเกิดหรอกแม่มันเหนื่อย การใช้ชีวิต เป็นคนเป็นมนุษย์นี่มันเหนื่อยนะ เหนื่อยจริงๆ อันนี้ก็นี่คือความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เราขอจากบ้าน พระนิพพานนะคะ ขอตั้งจิตอธิษฐานขอจริงๆ คือไม่อยากจะมีกรรมมีเวรกับ แม่ที่เคยสาปแช่งกับเรามาตั้งแต่เด็ก จน รู้สึกว่าเราก็แก่ไปแล้วอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษกับทุกท่านด้วย เนาะบางทีมันเป็นความปลื้ม จะว่าปลื้มก็ได้จะดีใจก็ได้ก็คือ เราไม่มีความแค้นกับที่เราแค้นมาตลอดจนตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ ตอนนี้ก็ ดีใจค่ะ ขอพรนะคะ เพราะว่าเราก็ตั้งจิต อธิษฐานว่า ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยขอไม่ค่อยอธิษฐานไม่ค่อยเท่าไหร่ก็สงสัย ก็เลยถามว่าทำไมช่วงเวลาที่พี่วันให้อธิษฐานนี่ทำไมเราหลับจังเลยน้ำลายยืด อันดับแรกข้อที่หนึ่งเราก็ได้จากแม่ของเราแล้วมาหันมาที่ลูก ทีนี้พี่วันให้ นั่งสมาธิแล้วก็ส่งกระแสจิตเนาะไปให้ลูก ก็เลยเล็งไปที่ลูก ไปเล็งไปที่ลูกแล้วก็ จากที่ ว่าเราก็แข็งกระด้าง เราก็มีประสบการณ์จากแม่ละ เราก็มาอ่อนกับลูกบ้างทุกวันนี้ลูกพี่เข้าใจนะคะ คือก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยทานยา ถ้าทานยาไปปุ๊บพอขาดยาก็เลยบอกว่า เราจะเอายาน่ะมาติดกับเราน่ะตลอดชีวิตมันไม่ได้หรอก เราก็ต้องฝึกด้วยตัวของเราเองบ้างลองนั่งสมาธิบ้างลองฟังดูบ้าง ถ้าหนูไม่ชอบจะสวดมนต์หนูก็ลองไปเปิด YouTube ที่ไหนดูบ้างว่าวัดโน้นวัดนี้วัดนี้เนาะลองดูบ้าง ค่ะแม่ แล้วก็จบไปค่ะแม่ แล้วก็จบไป แต่พอหลังๆมาไม่รู้เขาค่ะแม่หรือว่ายังไงพออีก 2-3 วันต่อมาไม่รู้เขาคิดได้หรือคิดอะไร แต่ลูกสาวก็ จากที่ไม่ค่อยโทรหาเราจากไม่ค่อยที่จะอันนี้ให้เรา ก็เริ่มส่งของมาให้ก็เลย แม่หนูรักแม่นะ โทรมาไม่โทรมาก็ฝากข้อความแต่เขาอาจจะแบบ ถูกเลี้ยงแบบทางฝ่ายพ่อนะเนาะ เราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่ ความใกล้ชิดเพราะ พ่อเขาก็เป็นคนใจดีเราก็เป็นคนแข็งๆสักนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยลองฝึกดูเข้าใจกับลูกได้บ้างว่าเอ๊ะลูกเขา จริงๆแล้ว เขาก็ต้องการความรักจากเรานี่แหละ บางทีเขามีปัญหาเขาก็ไม่กล้าเล่าให้เราฟัง ถ้าเด็ก ส่วนใหญ่ถ้าไปติดเพื่อนก็จะไปเลย ได้เพื่อนดีก็ดีไปได้เพื่อนไม่ดีก็ เกเรไป แล้วมันก็จะเป็นผลพ่วงออกมาเป็นถึงลูกถึงหลานถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกให้ลูกบอกว่าเอาลองฝึกสมาธิดู ลูกสาวก็เลยบอกว่า ลองแล้วแม่ ลองแล้วมันหลับแล้วทำไงเอาหลับก็หลับไปสิ แล้วก็ทำใหม่ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆลองทำดู5 นาที10 นาทีน้องก็ทำดู แต่เขาก็ลองทำนะทุกวันนี้ลูกสาวเขาก็ทานยาลดน้อยลงแต่ก็มีบ้างที่กรี๊ดกราดบ้าง แต่ก็จากที่ทานยาแบบ แพงๆเอาไม่รู้จะสรรหาอะไร โรคไบโพล่านี่มันน่ากลัวนะคะบางที เราไม่เข้าใจอารมณ์ของเขา ประมาณนั้น แต่เขาก็ไม่ค่อยทำร้ายตัวเอง ก็ดีขึ้น ดีขึ้นหลายอย่างเลยค่ะอันนี้จากแม่แล้วก็มาเรื่องลูกพอมาเรื่องที่3นะคะไม่รู้จะยาวไปไหม มีอยู่วันหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ แต่นี่จะเป็นคนที่ดื่ม ไม่รู้จะดื่มแทนน้ำก็ดื่มมากจังเลยดื่มจังเลยหัวปักหัวปั๊มไม่รู้จะดื่มไง ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าเจ้าคุณพ่อเจ้าขา จะทำยังไงดีเนาะ ลูกไม่อยากให้แฟนของลูกนี่ดื่มเลย ขอให้แฟนของลูกนี่ดื่มน้อยลงด้วยเถิดอธิษฐานอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ในใจก็ ไม่อยากให้เขาดื่มเลยเพราะสงสาร ไม่รู้ว่าเขาจะห่วงตับไตไส้พุงเขาไหมอะไรประมาณนั้น ทีนี้หลังจากนั่งสมาธิแล้วก็พอพี่วันพูดเสร็จ ปุ๊บออกจากสมาธิเขาก็ไม่กล้ากวนเรานะคะ เขาก็นั่งของเขาแล้วเขาก็มานั่งดูมาดูเราว่าเราทำอะไรแล้วก็นั่งถ้าเราหลับตาแล้วเขาก็จะไม่มากวนเราเขาก็ไปของมุมเขาอยู่คนละมุม พอคราวนี้เสร็จพอนั่งสมาธิขอพรขออะไรเรียบร้อย เสร็จแล้ว ก็เดินมาดูแฟนแฟนเขาก็ยกขาขึ้น ฉันไม่เคยเป็นเลยเนี่ยขาฉันบวมทั้งสองข้างเลยบวมแดงจริงๆค่ะทั้งบวมทั้งแดง คิดในใจเฮ้ย คำขอพรเราสำเร็จในใจเราก็เฮ้ยสมน้ำหน้า <laughs> แต่จริงๆแล้วสงสารนะคะไม่ได้อยากจะสมน้ำหน้าสักนิดแต่จริงๆก็สมน้ำหน้าด้วยแหละ แต่ก็สงสารนะคะก็เลยไปเอา หมอนมาลองขาแล้วก็ให้ยกขาขึ้นโอ้ยเป็นเพราะเธอดื่มมากไปนี่แหละ ทำไมล่ะฉันก็ดื่มทุกวันฉันไม่เคยเห็นฉันไม่เคยเป็นฉันไม่เคยเป็นเลยจนฉัน ดื่มตั้งแต่วัยรุ่นจนฉันอายุจนป่านนี้ฉันไม่เคยเป็นนะแต่ในใจเรารู้แล้วล่ะ อาจจะเป็น พรที่เราขอ มันก็เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เราก็เลยบอกว่าอู้ถ้าเกิดพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะสงสารเกิดสงสาร โอ้ยเจ้าคุณพ่อเจ้าขา ยังไงก็อย่าให้เขาเป็นมากกว่านี้เลยให้เขาลดน้อยๆลงเถอะ หลังจากวันนั้นจากที่เขาจะต้องดื่ม นั่งสมาธินี่ หกทุ่มครึ่งมั้งวันนั้น ปกติเขาจะต้อง 6 โมงเช้าเขาถึงจะหยุดดื่ม แล้วเขาจะไปนอน แต่ปรากฏว่าเขาหยุดทานเลยหยุดดื่มเลยแล้วเขาก็ไปนอนของเขา พอตื่นเช้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะยาก็ไม่ได้ทานทำอะไรก็ไม่ได้ทาน ก็แค่เอา พิมเสนที่เราดมๆเนี่ยทาพอเป็นกระใสสาธุเราก็คิดในใจคุณพ่อเจ้าขา ยังไงก็เอาเบาๆเนาะอย่าให้เขาเป็นอะไรเลยในใจก็สงสารโอ้ยสงสารจังเลยบวมแดงเขาเดินไม่ได้เลยนะคะเขาบวมเขาไม่เคยเป็น พอตื่นเช้ามาปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจากเนื้อแดงๆก็เป็นเนื้อเหลืองๆธรรมดานี่แหละแล้วไม่เจ็บไม่ปวดด้วยนะคะอันนี้คือปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์จริงๆค่ะบางทีเราก็อยากจะลองดูว่าเอ๊ะ จะมีจริงไหมข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ย จะมีปาฏิหาริย์แบบนี้บ้างไหมอะไรประมาณนั้นเพราะว่าคือต่างชาติกับเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่เขาก็นับถือคนละศาสนาเนาะ อันนี้ก็ศาสนาของเขามันก็ของเขาเนาะแต่พี่วันก็บอกว่า พระพุทธเจ้าก็น้องนุ่นนะเนาะพี่ก็เคยถามว่าพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นเหมือนพระองค์เดียวนี่แหละแต่ว่าทุกประเทศก็แต่ละประเทศไปอะไรประมาณนั้นอาจจะพูดผิดพูดถูกนะคะ ต้องขออภัยด้วยอันนี้ก็คือเกิดจากตัวเองก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่า บางครั้งเราก็อยากจะลองดูบ้างว่าเอ๊ะมันได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือความสำเร็จอย่างหนึ่ง ที่เราขอในเรื่องชีวิตของครอบครัวนะคะเพื่อมาเล่าสู่กันฟังเผื่อ พี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรอยากจะขอเหมือนเราบ้างอะไรประมาณนั้น ขอบคุณมากค่ะ